ฆ่ามันปู อย่าทำอะไรหนูเลยนะ
ช้าก่อน เด็กก็เหมือนกับผ้าขาว ข้าขอชีวิต
แต่ว่าเด็กสองคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา มันเป็นสายเลือดศัตรู ตัดล่างต้องถอนโคนข้าไม่อยากจะไว้ชีวิตมัน ถ้าท่านอยากจะไว้ชีวิตมันแล้วก็ ดูหน้ามันซะก่อน ว่ามันเหมือนพ่อของมันขนาดไหน
ดูหน้าสิ
เงยหน้าที่สนุก
ปูมานี่ ปู
ระวังตัวด้วยน้อง
ผมมองหน้า เจ้าหนูคนนี้
อย่าไปยุ่งกับมัน
มองอย่างนี้ ความหมาย
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
บางโป บางโปฟังบางโปฟังพ่อก่อน
อย่า
ทำไมครอบครัว
ลูกเป็นอะไรอ่ะ
ครอบครัวมึงน่าปวดหัวมากเลย
อย่าไปยุ่งกับมัน
ขอเวลาให้พ่อได้ ได้ทักได้ถามว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ไม่ต้องไปคุยกับมัน
พ่อขอเวลาสามนาที
พ่อมีหนูคนเดียว
พ่อรักลูกคนเดียว
เด็กขี้อิจฉามันก็เป็นอย่างนี้แหละ ลูกมึงเขากินอะไรเข้าไปเนี่ย
มองเจ้าหนุ่ม
ไว้
คนนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มองอย่างนี้ความหมาย เป็นลูก เสด็จพ่อทำไมไม่ดูหลานเลย
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว บางปอ บางปอเป็นอะไรลูก
มึงเชื่อไหมปีหน้ากูว่าออสโฟเอสได้
อย่าไปยุ่งกับมัน
บาง บางโป พ่อขอเวลาสามนาที นะอยู่เฉยๆสามนาทีนะ
ว้าย
จะร้อง
รางวัล
ฮะ
รางวัล
ก็รู้ว่ารางวัลมึงก็ไปสิ
อย่าไปยุ่งกับมัน ใครก่อนก็ได้ ขอครับ
กูอยากเป็นตัวมึงจังเลยเล่นง่ายดีวะ
เสด็จพ่อไม่ดูแลหลานเลยเนี่ย จับนั่งเฉยๆเลยนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่สาวครับ
ขอบคุณครับ จับหลานนั่งเลย
เฮ้ย จะไปตะโกนใส่เขาทำไมอ่ะ ไอเนี่ยอยู่ง่าย มึงก็อยู่เป็นแต่คบยากไอ้ไอ้
จับจับหลานนั่งเลย ปิดปากหลานไปก่อนเสด็จพ่อ พอแล้ว เป็นลูกสาวเหล่าใคร จงบอกมา
ไม่เอาแล้ว
โอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
้ ทำไมไม่ฟังกันเนี่ย เสด็จพ่อ ขอ
หายทีพ่อมึงเลย เอาเอาซะมั่ง
ไป ไป
โอ้ย
ของกู
วุ่นวายนะ หัดอยู่เงียบๆมั่งได้ไหมลูกไอ้เฮีย
เอ้ามึงด่าใคร
ด่ามัน ขอโทษ เอาไม่เอาด้วย
เป็นลูกเต้า เหล่าใคร จงบอกมา เรารู้ นั่งเฉยได้ไหมเนี่ยมองเจ้าเด็ก ปราณา เห็นแล้ว ก็น่า เอ็นดู
น่าสงสาร
เจ้าชื่ออะไร
ผมชื่อทีคาวุฒิพระค่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่อยากจะพรากดับเป็นผี โปรดช่วยปราณีพี่น้อง
โอ้โหเรียกพี่
เอ่ยด้วยความรัก เคารพ
อ่อนกับพ่อมึงสองปีเรียกพี่
ไม่อยากเป็นศพอดสู จงเมตตา ผมด้วย ได้โปรดจงช่วยอุ้มชู
องค์กษัตริย์อธิราช จะทำอะไรคิดให้ดีซะก่อน
เขาต้องลักษณะของเจ้ามาก
เฮ้ยจับลูกมึงตรวจเยี่ยวได้ไหม
ระวัง น้ำตา ไหลตก
ออกมา
จนหัวอก
ออกมา ออกมานี่ออก
ระบม
ออกมาพี่ชายช่วยหนูด้วยพ่อหนูตีหนู ปู่ตีหนูด้วย
เงียบปากไปเด็กเฮียเงียบไปไป น่ารำคาญ
จับหลานก็ที่ปู โอ้โห
โมโหลูกเดี๋ยวเตะพ่อแม่ง
โอ๊ย
กูจะร้องก่อนงุ้งงิงงุ้งงิงอยู่ได้
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ปล่อยให้น้าหลานเขาเคลียร์กันเอง และยังไม่เบาด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ
ระวัง น้ำตาไหลตก จนหัวอก ระบม ประเดี๋ยวจะถูก ทับถม ยอมให้ มันขม มันขู่ เหมือนหมองู งมงาย สักวันต้องตายเพราะงู องค์สังฆธิราช ข้าสู้อุตส่าห์เอาทหารนับหมื่นนับแสนมาช่วยท่าน แต่ดูสิ่งที่ท่านทำ ทหารข้าล้มตายไม่ต้องเท่าไรแต่ท่าน กลับไว้ชีวิตสายเลือดศัตรู
ชีวิตคนใช่ผักปลา เด็กยังไร้เดียงสาเพราะฉะนั้นแล้ว ศึกนี้เสร็จสิ้นแล้ว หมดธุระของพวกเจ้า ยกทัพกลับไปเถิด
ได้ ในเมื่อท่านไล่ข้าเข้าไปก็ได้ แต่จำเอาไว้ให้ดี เราสองคนได้เจอกันแน่ ไป
กูว่าเดี๋ยวต้องโดนส้นตีนมึงเชื่อกู
ฟันหน้าแม่ง
ฟันกูเลย
เอามึงฆ่าไหมมึงฆ่าใคร ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยลิเกมึงบ้าหลายตัวแล้วนะเฮ้ย
เสด็จพ่อทำไมไม่ดูหลานเลยเนี่ย
เฮ้ย
ฝ่าบาท
กูเตะเลย
ฝ่าบาท มั่นใจจะอยู่กับเขาหรือพระองค์
เจ้าชื่ออะไร
หนูมีชื่อว่าทีคาวูเป็นราชโอรสของเสด็จพ่อกุศลราชพระเจ้าค่ะ
ทีคาวุ ข้าเห็นหน้าเจ้า นึกถึงสมัยตอนหนุ่มๆข้าก็หน้าตาแบบนี้แหละ
อุ้ยพ่อคุณเคยหนุ่มด้วยเหรอ
เคยหนุ่มมาหนหนึ่ง
เล่นเล่นให้ดีหลวงพ่อยืนดูนมัสการหลวงพ่อ
ไอ้บ้าเขาเคยเขาเคยหนุ่มมาหนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาแก่ตลอดเลย
แล้วเจ้าเป็นใคร
หม่อมฉันเขาจะสิงพระเจ้าค่ะ
คชสิงห์ พ่อของเจ้า
นี่ วีรเสนเหรอ มึงเป็นลูกของวีรเสนเจ้าศึกเหรอเนี่ย
หม่อมฉันไปดูแลพระธิดาพร้อมด้วยราชโอรส
ข้าจะรับเจ้า เป็นบุตรบุญธรรมของข้า
ไอ้ไอ้กลับไปนอนไหมมึงมึงกลับไปนอนไหมเอาไหม
และทุกคนจงจำไว้ ใครห้าม เอ่ยคำว่าสายเลือดเฉลย และทีคาวุนับบัดนี้
ไอ้สะดุ้ง
ทำไมทำไมไม่ดู
สะดุ้งจริง
เก็บไม้มัน
ฝ่าบาท
เก็บไม้มันก็ทำกันจบแล้วเนี่ยเออแค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวปู่โดนต้นตีนก็ได้
ชายชาติทหารนักรบ
เจ้าคือลูกของ
ตกใจน่ากลัวมาก
เจ้าคือลูกของข้าไป
เชิญเสด็จ
ไม่มีไม้แล้วไม่ต้องกลัว
กับ
อันตรายที่เกิดอยู่พวกนี้
มังปอ เจ้าไปฟังพ่อฟังปู่เลย พ่อเขารักเจ้าปู่ก็รักเจ้า ก็มึงทำตัวคนส้นตีนอย่างนี้ไง ไอ้เด็กเหี้ย